ชีวิตคนเรานะมันหมดแรงได้ง่ายนะมันหมดกำลังใจง่ายนะฮะมันหมดใจง่ายแต่ถ้าเรามีสติเนาะไปหวังที่จะฝากความหวังฝากความรักฝากชีวิตไว้กับใคร 100% เอาตรงๆว่ามันไม่มีวันนะเราต้องยืนได้ด้วยขาตัวเองการที่เรายืนได้ด้วยขาตัวเองมันจะเป็นความภาคภูมิใจให้กับเราและคนที่ยืนอยู่ข้างๆเราศักดิ์ศรีนะคะ เนาะเกียรติและศักดิ์ศรีหลายๆคนบอกว่ากินไม่ได้ถูกนะคะแต่ถ้าเรายืนด้วยศักดิ์ศรียืนด้วยขาตัวเองหาเงินได้ด้วยตัวเองเนาะยืนคู่กับสามีอย่างสง่างามถ้าวันหนึ่งหมดรัก เราไม่มีเขาเราก็อยู่ได้อย่าลืมข้อนี้เงินทองหาใช้เองกินเองเนาะ ถ้าเกิด เป็นคู่กันที่ควรดีต่างคนต่างต้องรักษาซึ่งกันและกันไม่ใช่ว่าฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายจะต้องเป็นคนดูแลและเอาใจรักษาเพียงฝ่ายเดียวนะคะเป็นหญิงเราเนาะไม่ได้ถึง100ก็ขอให้ได้ 50-50 แต่เอาอีกนิดขอ 70-30 ได้ไหมนะ เพราะเราเป็นผู้หญิงเนาะยายจ๋าก็ว่ายายจ๋าได้อยู่เด้อนะเอาลองมาคุยกันหน่อยนะคะเป็นกำลังใจนะลูกๆเอ้ยให้รักตัวเองมากๆทุกๆคนไม่ว่าหญิงหรือชาย หมดรักกันไปก็อย่าทำร้ายกันเนาะ นะให้โอกาสซึ่งกันและกันรักใหม่สวยงามเสมอ นานไปจืดจางถ้าไม่มีความดีรักษากันไว้ก็แยกย้ายพี่น้องหาใหม่ทั้งคู่เลย แค่นั้นชีวิตปัจจุบันนะฝากถึงวัยรุ่นทุกๆคน